สวัสดีครับผมร้าน BR skirt นะครับ วันนี้มี Almera 20 นะครับผมคันนี้จากนครปฐม สีส้มนะครับ ใส่สเกิร์ตรอบคัน Drive68 นะครับ แต่งแม็กมาแล้วนะครับ ก็มาจัดชุดแต่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คราวนี้ก็หล่อจบแล้วฮะ ด้านหน้าชิ้นใหญ่นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มีเล่นตัดดำแดงนะครับผมหล่อๆเลย นี่ครับผมลองไปชมด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็ตัดดำแดงนะครับผมพร้อมโลโก้ Drive68 นะครับ ด้านท้ายมาแบบท่อเหลี่ยมนะครับ เล่นตัดดำแดงเหมือนกันนะฮะ หล่อนะครับชุดนี้ มีไฟทับทิมให้นะครับผม ด้านใต้มีปลายท่องอนะครับ ใส่เพื่อไม่ให้เป่ากับสเกิร์ตเดิมนะครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับในวิดีโอ นี่ครับปลายท่องอใส่นะครับ ไม่ให้เป่าสเกิร์ตเดิมครับ ไอเสียไม่ย้อนนะครับ นี่ครับผม ดูแล้วหล่อลงตัวนะครับชุดนี้ แต่งสวยทุกสีครับ ผมก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับ ร้าน BR skirt โซนมหาชัยพระราม2นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ